ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาทำดาบ Yama กันนะครับ และก่อนที่เราจะไปทำนะเราก็ต้องมารับ quest จากเจ้าแมวตัวนี้นะครับ จากนั้น เขาก็จะให้เราไปตีบอสอีลิกที่เกาะนั้นๆนะฮะ ซึ่งชื่อเกาะมันก็จะลงท้ายเลยนะฮะที่ประโยคนะ อันนี้ก็คือเกาะต้นไม้นะฮะต้นไม้ยักษ์ ซึ่งวิธีการทำดาบ Yama นะฮะ เราก็ต้องตีบอสอีลิกให้ครบ 30 ตัวเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเกาะต้นไม้ยักษ์กันก่อนนะครับ ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเกาะต้นไม้ยักษ์แล้วนะครับ ซึ่ง บอสอีลิกเนี่ยเขาจะเกิดตามที่ต่างๆที่เกาะที่เขาได้บอกเรามานะฮะ นี่ไงผมก็เจอมันที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินแอคสักหน่อยก่อนที่จะตีเลย <laughs> แปลงร่าง ฟันจุบจับจุบจับ ปล่อย skill ไม่โดนอีกแล้ว
หนูเจอแล้วเหรอ
ใช่หนูเจอแล้วพ่อเจอยัง
เอ้ยเอ้ยพ่อกำลังไป
เคตามมาตามมา มาดิเฮ้ยนั่นใช่พ่อไหมน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อยังไปไม่ถึงเลย
นี่ไง
<laughs>
เฮ้ยเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ก็ได้ fragment มา100นะครับ ก็เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับ quest ตีบอสอีลิกต่อไปเลยนะครับไป ก็เอาละครับทุกคนระหว่างตีบอสอีลิกนะครับ เราก็ได้แวะมาสุ่มผลนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราลืมอ่านและเราได้ผลเกตมานะครับโอ้โห อย่างดีทุกคน อย่างดีอ่ะดู ดูของโคตรดีเก็บก่อนเลยเก็บแล้ว อ๋อและผลนี้ก็เป็นผลระดับแดงด้วยนะครับ นี่ โคตรดี ที่ผมไม่วางให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมกลัวปูมันมาเก็บนะคะ โอ้โหและดูคนก็เต็มด้วยเหมือนกันนะอุ้ยและดูมีเผ่ากูลด้วยทุกคน ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ ตีบอสอีลิกครบ 30 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดึงดาบกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดึงดาบนะครับ ซึ่งดาบที่เราจะไปดึงนะครับ มันก็อยู่ที่เกาะไฮด้านะครับไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะไฮด้ากันเลยนะครับ ไป
เฮ้ยน้องพี่ของหนูเสร็จแล้วเหรอ
ใช่หนูหาเสร็จแล้ว ก็เอาละครับทุกคนพอเรามาเกาะไฮด้านะครับ เราก็ต้องไปที่ใต้น้ำตกนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกก่อนนะ อุ้ย ติด
พ่อเพิ่งได้10ตัวเองอ่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปใต้นี้เลยไป อุ้ย อุโมงค์โคตรใหญ่อ่ะพ่อดูดิ
โอ้พ่อไม่ได้ไปเด้พ่อยังฟาร์มอยู่เลย
หนูลืมไปพ่อไม่เห็นด้วยว่า
<laughs>
<laughs> ใช้ skill ดาบไปก่อนละกันปุ้ม แปลงร่างกลับก่อนได้ไหมไม่ได้ ติดเมื่อกี้ติดเอาใหม่ ปึ๊บแปลงร่างกลับได้แล้ว ใช้ดาบฟันทีละตัวเลยดีกว่ามาเรียบร้อย มา เรียบร้อย โดน combo ยังไม่ตายตายแล้วไปอีกตีอีก อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เรียบร้อยเป็นไง ก็เอาละครับทุกคนพอเราตีมอนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดึงดาบ Yama นะคะแต่อันนี้มันเหมือนไม่ใช่ดาบ Yama ยังไงไม่รู้มันเหมือนดาบเอสคาลิเบอร์มากกว่าใช่ไหมพ่อ
ใช่
ดูปักอยู่ที่หินด้วยคนเหมือนแล้วดึงไปครั้งแรกไม่ขึ้น ครั้งที่สอง ยังไม่ขึ้นอีกนิดเดียวครั้งที่สาม ขึ้นไหมยังไม่ขึ้นและครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายแล้วขึ้นไหมจะขึ้นไหม เอ้ยได้แล้วทุกคนตอนนี้เราได้ดาบ Yama เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยทุกคนนี่นะครับเราก็ได้ดาบ Yama เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หนูได้มาแล้วเหรอ
ใช่หนูได้มาแล้วดูดิท่าถือโคตรเท่อะ
โอ้โหพ่ออยากได้มั้งอ่ะ พ่ออยากได้มั้งอ่ะ
ดูเอ้ยวิธีฟันเป็นไง ฟัน ประมาณ3 ทีแล้วพุ่งไปข้างหน้าด้วย ดูอุ้ยแล้วเปิดหาคีโคตรเท่อะออร่า
ใช่เหรอ
ดูใช่ ก็เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลอง skill กันเลยนะครับไป ก็เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง skill แรกกันเลยนะครับไป กดใช้ แล้วกดชาร์จ ตุ้มแล้วปล่อยไปอุ้ยพ่อดูดิโคตรไกลเลย
ใช่เหรอ
แล้วหนูขอลองกับต้นไม้ก่อนฟึบต้นไม้ไม่ขาด <laughs> แล้วลอง skill 2อุ้ยพุ่งไปข้างหน้าโคตรเท่อะ
<laughs> skill สอง
เอาใหม่นะ skill 2อีกรอบหนึ่ง เรา skill ฮึด ปุ้ม เอ้ยเอาว่า ก็เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับศัตรูนะครับว่ามันจะเท่และแรงขนาดไหนมา skill แรกฟึบ อุ้ย4,700แรงอยู่นะพ่อนะ และต่อไปถอยมา ทางนี้ เดี๋ยวเราจะลองใช้ skill 2บ้าง ฮึบชาร์จพุ่ง ปล่อย โอ้3,700หูยสู้ skill แรกไม่ค่อยได้ <laughs> หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เพราะว่า skill หนึ่งแรงกว่านะ combo ลอง combo
โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะลอง combo 1 2ก่อนนะฟึบแล้วก็พุ่งตาม เอ้ย ทันอยู่อุ้ย8,500โคตรแรง โอเค อีกรอบหนึ่งนะพ่อ เดี๋ยวเราจะลองแบบ2-1นะ
โอเคโอเค
มา พร้อม ปึ๊บ ชาร์จ แล้วก็ ปล่อย ฟึบ แล้วก็ปล่อยตาม โอ้โห
เฮ้ยแต่เพราะว่ารอบแรกมันแรงกว่านะ
ใช่ เพราะว่ารอบนี้แค่6,050เองอะน้อยใช่
ใช่เหรอ รอบแรก8,000วะ
ใช่8,050
รอบแรกอะโคตรแรงเลย
จริงหนูว่า
พ่อเกือบตาย
เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งอะมา
มามา
ใส่ skill ต่อเออเอ้ยอ้าว
มา สวนหน่อยขอสวนหน่อย
ได้ ก็มาดิจัดให้มาดิ
<laughs> ก็
มาดิมาดิ
ขอสวนหน่อยเฮ้ยน้องพีทน้องพีทพ่อจะตาย
มาดิ อุ้ย เลือดไหลพวบๆเลยอะมาดิ
น้องพีทพ่อจะตายใจเย็น
โอ้ยพ่อหนูก็จะตายเหมือนกัน มาดิ
ไม่ทันหรอก
ไม่โดน
พอหลบพอหลบ
เฮ้ยใจเย็นหนูจะตายหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอไปแอบเล่นมาหนูไม่รู้หรอก
จริงหรือเปลา
<laughs> จ่ริง
ปุ๊บไม่โดน
เฮ้ยพอหายตัวก่อน
โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเอ้ย
<laughs> พอแอบในพุ่มหญ้า
โอ้ยและโดนโอ้ย
เฮ้ยน้องพีทพ่อจะตาย
อีกนิดเดียวนะไม่ตายโอ้
น้องพีทพอแล้วพอแล้วพ่อจะตายพ่อจะตาย
มาขนาดนี้ไม่หยุดแน่
น้องพีทเดี๋ยวพ่อตายโอ
และเรียบร้อย้ตาย
พ่อตายเลยอ่ะ
โอ้ย วิดาบนี้เอาไว้ PVP ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงพ่อวันนี้สนุกไหม
สนุกสนุกตอนเราสู้กันได้แหละเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ดาบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดาบ Yama นะ
โอ้พ่ออยากได้มั้งอ่ะน้องพีท
งั้นพ่อก็ไปตีให้ได้เลยกันอะ
พ่อเพิ่งได้10 ตัวเองอ่ะ
โอ๊ยน้อยว่ะกระจอก <laughs>
ปะ
งั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย